การศึกษา เป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างองค์ความรู้ แนวคิด ความประพฤติ คุณธรรมของบุคคล และเป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โรงเรียนมหาวิชานุกูล เดิมชื่อโรงเรียนเมืองมหาสารคาม เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาแบบสหศึกษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กระทรวงศึกษาธิการอนุมัติให้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนเมืองมหาสารคาม เป็นโรงเรียนมหาวิชานุกูล ปัจจุบัน โรงเรียนมหาวิชานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบหก เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก บนเนื้อที่ เจ็ดสิบสี่ ไร่ สองงาน สิบสี่ ตารางวา โรงเรียนมหาวิชานุกูล จัดการเรียนการสอน ภายใต้การบริหารของท่านผู้อำนวยการกษมะบุญบรรจง และท่านรองผู้อำนวยการสุมาลีสุขรัตน์ ตราประจำโรงเรียนมหาวิชานุกูลคือ ธูปเทียนชัยสามดวง องค์สามแห่งการศึกษา สีประจำโรงเรียน เขียว ขาว แดง คำขวัญประจำโรงเรียน รักการงาน รักก้าวหน้า รักบ้านเกิด รักเกียรติภูมิ อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีคุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน พอเพียง ด้านการเรียนการสอน โรงเรียนมหาวิชานุกูล มีความโดดเด่นในการจัดหลักสูตรการสอนที่ยืดหยุ่น ตอบสนองความต้องการและความสนใจของผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข โรงเรียนมหาวิชานุกูล ได้มีการสร้างทางเลือกอย่างหลากหลาย เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีเหตุผล ได้นำมาซึ่งผลงานอันน่าภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนดีใกล้บ้านรุ่นที่สอง โครงการกรุงไทยสานฝัน โรงเรียนมหาวิชานุกูล เป็นโรงเรียนต้นแบบการใช้หลักสูตรการสอนเพศศึกษารอบด้านของจังหวัดมหาสารคาม และได้รับโล่เกียรติยศ ศูนย์การเรียนรู้เพศวิถีศึกษา จากท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมหาวิชานุกูล ได้รับรางวัล Thailand Energy Award ปี สองพันสิบสาม รางวัลดีเด่น ด้านผู้ส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน และพลังงานทดแทน ประเภทสถาบันการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จัดโดยกระทรวงพลังงาน โรงเรียนมหาวิชานุกูล ได้รับโล่เกียรติยศ โรงเรียนต้นแบบลูกเสือ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากท่านดอกเตอร์กมลรอดคล้าย เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบห้า และเป็นตัวแทนเขตไปแข่งขันระดับภาค ในการประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพร ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดกระทงเล็ก ระดับมัธยมศึกษา งานเทศกาลอาหารและจุดไฟใต้ประทีปของเทศบาลเมืองมหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนมหาวิชานุกูล ได้รับรางวัลชนะเลิศ รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนและประชาชน ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยมหาสารคาม นักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนมหาวิชานุกูล ยังสามารถคว้าถ้วยรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตซอล รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี ในการแข่งขันมหาวิชานุกูลอะคาเดมี่คัพครั้งที่หนึ่ง จากท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย ท่านสกลวรรณพงศ์ ด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมหาวิชานุกูล ได้พัฒนาปรับปรุงโรงเรียนให้ได้มาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม ด้านอาคารสถานที่ให้มีความสะดวก สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย เหมาะแก่การศึกษาหาความรู้และพักผ่อน นอกจากนี้ การบริหารแบบมีส่วนร่วม ยังส่งผลให้โรงเรียนมหาวิชานุกูล ได้รับการสนับสนุนและความไว้วางใจจากชุมชนเสมอมา โรงเรียนได้รับความเชื่อ ความศรัทธาจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในโรงเรียน สถาบันแห่งนี้ยังได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆมากมาย การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรม จากการทุ่มเท ทั้งแรงกายแรงใจของบุคลากรในโรงเรียน จากความรัก ความสามัคคี ความผูกพันของชาวเขียวขาวแดง มหาวิชานุกูล จึงคือสถาบันที่ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถาบันการศึกษาอีกแห่งหนึ่ง ที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ สู่ชุมชนและสังคมตลอดไป